และเดี๋ยวจะมาวิเคราะห์ให้ฟังครับ ติดตามกันได้เลยครับในคลิปนี้ ก่อนอื่นกราบขอบคุณทุกท่านครับที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับ อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูง ถูกอกถูกใจคำทำนายเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟได้ที่เบอร์พร้อมเพย์หรือ คิว อาร์ Code ที่เห็นตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็มีจำหน่ายผลิตภัณฑ์แล้วนะใครที่ช้อปปิ้งออนไลน์ทั้งหลายนะครับ สามารถเข้าไปเลือกซื้อสินค้านะในช่อง description ข้างล่างได้ได้เลยนะครับอ่ะก่อนอื่นกราบขอบคุณทุกท่านนะครับ ชาวลัคนาราศีเมษพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับผม คือดาวมันตกภพมรณะเยอะไปนิดนึงในเดือนนี้ <laughs> นะพฤศจิกาเนี่ยเห็นไหมพระจันทร์นะไม่นับ เพราะว่าพระจันทร์เนี่ยมันจะมาอยู่ในตำแหน่งเนี้ยเดือนนึงเนี่ยแค่สองวันเท่านั้นแหละนะครับ ทีเนี้ยดาวอาทิตย์ ดาวพุธ ดาวพระเกตอย่างเงี้ยพุธเดี๋ยวก็ไปละ แต่พระอาทิตย์กับพระเกตจะก็อยู่ถึงธันวาคมนะครับ กลางเดือนธันวา แต่ดาวดวงอื่นยังให้ผลดีครับ ไม่ต้องตกอกตกใจนะ แล้วดาวอย่างดาวพุธเนี่ยเดี๋ยวก็ไปละ ส่วนดาวเกตเนี่ยอยู่ถึงธันวาก็จริง แต่ก็ยังไม่ได้จุดที่เรียกว่าเลวร้ายรุนแรงนะ อ่ะเดี๋ยวไปดูเลยดวงแรก ดวงแรกเนี่ยดีใจเลย ดาวศุกร์ครับ ดาวศุกร์ย้ายครับ จากราศีพิจิกเข้าสู่ราศีธนูดาวศุกร์เป็นดาวการเงินของท่าน ดาวศุกร์คือดาวคู่ครองของท่าน ที่ผ่านมาตกภพมรณะตั้งแต่กลางเดือนตุลา สิบหก ตุลา นะครับ ย้าย เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าสู่ราศีธนู ซึ่งดี เพราะว่าดาวศุกร์นี้เมื่ออยู่ราศีธนูหนึ่งมันย้ายออกจากภพมรณะ มรณะก็หมดไปไง เสียหายไง จากไปเงินจากไป <laughs> คู่ก็จากไป คำว่าคู่ไม่ได้หมายความว่าเป็นการเลิกราหย่าร้างนะ หมายถึงว่าบางทีเรากำลังติดต่อกับใครเนี่ยกำลังดีลงานกำลังเจรจาหรืออะไรกับใครอยู่เงี้ย บางทีมันก็เงียบไปมันพักไปอ่ะ เป็นหรือเปล่าอ่ะใช่ไหมกำลังติดต่อคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ย โทรก็ไม่ค่อยติด ติดต่อก็ไม่ค่อยได้ ไปก็ไม่เจออะไรลักษณะแบบนี้คำว่าคู่ไม่ได้แปลว่าสามีภรรยาอย่างเดียว หมายถึงคนที่เราติดต่อความสัมพันธ์ด้วย มันมรณะ คือมันมันไม่เจอสักทีอ่ะเข้าใจไหมทีนี้พอย้ายออกจากภพมรณะเนี่ย ดาวศุกร์ก็เป็นทั้งตัวแทนของการเงินและคู่ใช่ไหมย้ายเข้าสู่ภพสุภะอ่ะความหมายมันก็ยังความหมายก็ยังเรื่องของไกลอยู่อ่ะแต่มันเป็นความหมายที่ดีมากกว่า ความหมายเกี่ยวกับความเป็นมงคล ความเป็นความเจริญรุ่งเรืองสำหรับภพสุภะคู่ เจริญรุ่งเรืองขึ้นเช่นโอเคแหละถ้าเทียบกันก็ คู่ของเรา เพื่อนร่วมงานของเราคู่ครองของเรา ที่ผ่านมาอาจจะไม่มีเวลาให้เรานักในช่วงเดือนที่ผ่านมาเพราะเขาอาจจะต้องมีภารกิจส่วนตัว แต่สิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาทำแล้วมันดีมันดีต่อตัวเขา หลังจากนั้นเนี่ยพอเก้าพฤศจิกายนตัวเขาก็เจริญรุ่งเรืองเข้าใจไหมงั้นคนที่เป็นคู่เราเขาดีขึ้น เราก็ต้องดีไปด้วย ทีนี้ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวการเงินเนี่ยเข้าสู่ภพสู่ภะก็แปลว่าการเงินก็เป็นไงก้าวหน้าขึ้นดีขึ้นรุ่งเรืองขึ้น มันชัดเจนเพราะอะไร มันชัดเจนเพราะว่าดาวพระศุกร์นั้นเมื่ออยู่ในราศีธนูเนี่ยบ้านใครบ้านพฤหัสถูกไหม และดาวพฤหัสนั้นมาอยู่บ้านใครบ้านดาวศุกร์ก็คือพฤหัสก็มาอยู่การเงิน การเงินไปอยู่สุภะสุภะไปอยู่การเงิน ก็แปลว่าการเงินมันก็เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเมื่อเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าการเงินดีเงินเพิ่มการลงทุนหรืออะไรก็ตามที่มันเพิ่มขึ้น มันก็ส่งผลตอบแทนให้ท่าน ใช่ไหมมันก็กลับมาที่การเงินเห็นไหมมันเขาเรียกว่าเกษตรแลกเรือน นะ ฟังช้าๆอีกทีนะ ดาวศุกร์ไปอยู่เรือนของพฤหัส พฤหัสไปอยู่เรือนของศุกร์เขาแลกเรือนกัน แลกกันก็เท่ากับมันเท่ากันแหละความเป็นเจ้าของเขาเรียกว่าเกษตรแลกเรือนนะคือพฤหัสเนี่ยครองราศีธนูฉะนั้นพฤหัสจะเป็นเกษตรที่ราศีธนู ศุกร์ครองราศีพฤษภก็เป็นเกษตรที่ราศีพฤษภ ทีนี้พฤหัสกับศุกร์เขาเขาแลกกันอย่างเงี้ยก็เท่ากับกลายเป็นเกษตรทั้งคู่ ก็เกิดความมั่นคงแต่มันเป็นความมั่นคงที่ลักษณะของความหมุนเวียนมามั่นคงหมุนไปหมุนมามันดี และที่สำคัญ ดาวพระศุกร์เมื่ออยู่ในราศีธนูภพที่เก้าก็เจริญก้าวหน้าอยู่แล้วใช่ไหมยังได้ตำแหน่งมาตรฐานเป็นมหาจักร ทางโหราศาสตร์ มหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่ กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉง ช่างผาดโผนหนักหนาหน้ายำเกรงยศยิ่งเพลงจึงมีให้ดีใจอ่า ยศยิ่งเพลงจึงมีให้ดีใจ มหาจักรแปลว่ายิ่งใหญ่ มหาจักรมันแปลว่าหมุนเพราะจักรแปลว่าหมุน มหาจักรก็คือการหมุนอย่างยิ่งใหญ่การเคลื่อนที่ อย่างยิ่งใหญ่ซึ่ง มันก็มีนัยยะหมายถึงอะไรฟักตัวให้เป็นใหญ่ใช่ไหมกว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉง ก็ก็ต้องออกแรงเยอะครับ ถึงได้บอกไง พาดหัวไว้ว่ากายพร้อมใจพร้อมนะสำหรับชาวลัคนาราศีเมษ คุณอยากเจริญก้าวหน้า คุณอยากจะมีเงินมีทองให้มากขึ้น นะ คุณก็ต้องมุ่งมั่นตั้งใจขยันขันแข็ง ในการที่จะต่อสู้ ใช่ไหม ฉะนั้น จังหวะนี้แหละ เป็นจังหวะที่ฮึดอีกนิดนึง ลุยอีกหน่อย และจะบอกว่าตอนนี้ดาวประจำตัวของท่านก็มีกำลัง เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนะ อันนี้คือดาวศุกร์ย้ายมาอยู่ตรงนี้ ดีครับ ง่ายๆเลยครับ ดีครับ สวยๆ สบายๆ นะ เรียกว่าพ้นมรณะไปก็ดีต่อที่หนึ่ง สอง เป็นเกษตรแลกเรือนกับพฤหัส ส่งผลดีทั้งเรื่องการเงิน สาม เป็นมหาจักร โอ้โห ดาวการเงินเป็นมหาจักร แปลว่าหาเงินได้ก้อนใหญ่ แต่ แต่มันไม่ได้มาแบบง่ายๆ เข้าใจไหม มันไม่ได้มาแบบอยู่ๆมากองตรงหน้า มันมาแบบ มันมาแบบยิ่งใหญ่ แต่ก็ต้องใช้ความรับผิดชอบ หรือใช้ ปัญญา ใช้ความรู้ ความสามารถ พลังกาย พลังใจ ในการที่จะได้มันมาด้วย เพราะมันเป็นมหาจักร แต่ถามว่าได้ไหม ได้ มันได้แน่นอน เพราะมันแลกเรือนกันแล้วอ่ะ มันแลกกันแล้วอ่ะ มันต้องได้ครับ สำหรับชาวลัคนาราศีเมษ อย่าตกอกตกใจไป อ่ะทีนี้ดวงที่สอง เดือนนี้มีแค่สองดวงอ่ะ ก็คือดาว อาทิตย์ครับ ย้ายเข้าสู่ภพมรณะ นะ อันนี้ไม่ค่อยดี เพราะดาวอาทิตย์เป็นว่าดาวเจ้าเรือนปุตตะ ปุตตะนี่คือการลงทุนการเสี่ยงโชค อ่า ที่บอกว่าเรื่องเงินดี เรื่องการทำงานดี เรื่องอะไรดี แต่ การลงทุน เช่น ไม่ว่าจะประกอบกิจกรรมทำธุรกิจธุรกรรมใดๆก็ตาม ถ้าจะต้องลงทุนหรือมีการควักเงินใช้เงิน เยอะๆเนี่ย ท่านต้องมีความรอบคอบระมัดระวัง ใช่ไหมต้องมีการรอบคอบระมัดระวังสักนิดหนึ่ง แต่ถ้าใครที่คิดว่า กำลังจะลงทุนสิ่งที่มันจำเป็น สิ่งที่มัน ยิ่งใหญ่ ต่อยอดชีวิตหน้าที่การงาน เช่นซื้อบ้าน ซื้อรถลงทุนอะไรก็ตามแต่ไม่ใช่การลงทุนในลักษณะของความโลภความเสี่ยงนะ ได้ครับ เช่นบางคนกำลังจะซื้อบ้านกำลังจะสร้างเรือนหอ นะคนที่มีอายุแล้วบางทีอาจจะลงทุนนะลูกเรียนจบแล้วเพิ่งทำงานอ่ะ เดี๋ยวจะดิ้นรนเกินไปอ่ะพ่อแม่ก็ช่วยเหลือไปไปผ่อนไปวางดาวคอนโดไว้ให้อะไรลักษณะแบบเนี้ยมันมีโอกาสหรือไม่ก็ลงทุนกับลูก ลงทุนกับบุตร กำลังจะส่งเรียนต่างประเทศหรืออะไรลักษณะแบบเนี้ยอันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ มันก็เป็นไปตามดวงเขาเรียกว่าปุตตะมรณะ ก็คือการลงทุนที่แบบ คือมันไม่ได้ได้กลับคืนมาโดยไวอ่ะ มันเป็นการลงทุนมรณะไง เข้าใจไหมคำว่ามรณะเนี่ย มันลงทุนแล้วมันมันไปเลย คือจ่ายเปล่าๆเลยอ่ะ แต่ได้สิ่งที่ได้กลับมา อ่ะ ถ้าเป็นบ้าน ไอ้อย่างเงี้ยมันก็ยังโอเค แต่ถ้าเป็นการลงทุนในเรื่องของการเสี่ยงโชค ลงทุนในเรื่องของการเก็งกำไรอย่างเงี้ย อันนี้อาจจะยังไม่แนะนำ เข้าใจไหม ปุตตะมรณะ อย่าเพิ่งไปเสี่ยงในเรื่องพวกนี้ นะจ๊ะ แป๊บเดียว เดี๋ยวกลางเดือนธันวาดาวอาทิตย์ก็ไปละ นะครับ งั้นทำอะไรก็ตาม ให้เน้นเรื่องการออกแรง ลงทุนลงแรง ใช้ปัญญาใช้ความรู้ความสามารถเป็นหลัก แต่สำหรับท่านที่เขาเรียกว่าเป็น เจ้าพ่อ ในการลงทุนอยู่แล้ว มีความรู้ความสามารถความเชี่ยวชาญในเรื่องของการลงทุน ในเรื่องของการเขาเรียกว่าสามารถเสี่ยงได้ เป็นนักลงทุนอยู่แล้วอะเซียนหุ้นอ่านกราฟ จะอะไรก็ตามเนี่ย อ่ะมันอันนี้มันห้ามไม่ได้ เพราะมันอาจจะเป็นงานอาชีพหลักของท่านถูกไหม ก็สามารถที่จะ ประกอบกิจกรรมทำธุรกิจต่อไปได้ แต่บางทีอาจจะต้องใช้ความระมัดระวังมากขึ้นนิดหนึ่งอะไรลักษณะนี้ ช่วงนี้อาจจะนิ่งๆไว้หน่อย ราคาไม่ว่าจะเป็นหุ้นทองน้ำมัน ตลาดเงินตลาดทุนทั้งหลายอ่ะ มันอาจจะสวิงไปสวิงมาจนทำให้ท่านอาจจะตัดสินใจผิดพลาดเป็นไปได้ครับ นะก็พยายามนิ่งไว้ก่อน เน้นลงทุนระยะยาวไว้ก่อนนะฮะแต่ถ้าเกิดใครที่กำลังคิดหาเรื่องลงทุนในเรื่องของ ความ เขาเรียกว่ารากฐานของชีวิตอ่ะเช่นซื้อบ้านซื้อรถลงทุนเพื่อการศึกษาของลูกหรือการศึกษาของตัวเองก็ได้ มันอันเนี้ยมันมันมันใช่เลย มันตอบโจทย์เลย เพราะมันจ่ายไปเลยอ่ะใช่ไหม เราจ่ายค่าเรียนส่งลูกไปเรียนต่างประเทศเนี่ยโอ้โหกว่ามันจะกลับมาเนี่ย ผลตอบแทนที่จะกลับมามันบางทีเราก็ต้องการแค่ความชื่นใจใช่ไหมเราต้องการแค่ความสำเร็จของลูกหลาน หรือบางทีเราอาจจะเออเขาทำหน้าที่การงานคือมันเป็นผลตอบแทนที่ไม่ได้มาในระยะใกล้ๆไงเข้าใจไหม อย่างบ้านเงี้ยลงทุนเงี้ยซื้อซื้อที่ไว้ก่อน กว่าจะมีเงินไปสร้างบ้านมันก็อีกนานหรืออาจจะดาวบ้านอะไรลักษณะแบบนี้โอ้โหกว่าจะผ่อนหมด มันก็อีกนานมันไม่ใช่สิ่งที่ลงทุนแล้วตอบแทนกลับมาในทันทีเข้าใจไหม ฉะนั้นตรงนี้ ก็ฝากไว้ให้พิจารณานะครับ อ่ะแต่การที่ดาวอาทิตย์มาอยู่ที่ราศีพิจิกมันก็ไม่ใช่ว่าจะเสียสถานเดียวนะ อย่างน้อยมันเป็นเล็งดาวพฤหัสทำให้ดาวพฤหัสเพ็ญซึ่งมาเพ็ญในเรือนการเงินอ่าเห็นไหมผมบอกแล้วว่าการลงทุนมันไม่เสียเปล่าหรอก แต่บางทีมันอาจจะไม่ใช่การที่ว่าได้ผลตอบแทนในระยะสั้นทันอกทันใจแค่นั้นเองนะครับ อ่ะทีนี้ดาวย้ายแค่สองดวงเดี๋ยวจะมาวิเคราะห์ดวงแบบดาวอื่นเต็มๆนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยเอาเรื่องงานก่อน เรื่องงานเนี่ยเพราะว่าเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยนะดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวการงานของท่านตอนนี้ไม่ได้อยู่ที่บ้านตัวเอง เสาร์ไม่ได้อยู่ที่บ้านตัวเองอยู่ไหนอยู่ภพลาภะนะ ภพของ เจ้าบ้านคือราหูซึ่งเสาร์กับราหูเขาเป็นคู่มิตรกัน กัมมะลาภะแปลว่าการงานสำเร็จ จริงๆมันสำเร็จตั้งแต่ต้นปีมาแล้ว เพียงแต่ว่าช่วงกลางปีที่ผ่านโทษกลางปีที่ผ่านมา มันเหมือนกับ เก้าสองเก้าถอยหนึ่งเก้าถูกไม่ถูก ตั้งแต่ประมาณเดือนพฤษภามิถุนาเนี่ยนะ มันเหมือนกับว่าเฮ้ยทุกอย่างมันมันมันก้าวใหญ่ๆไปหนึ่งสเต็ป แต่เหมือนกับมันก็ถอยหลังออกมาอีกหนึ่งก้าวแล้วค่อยเดินมันยึกยักยึกยักเพราะอะไร เพราะดาวเสาร์นั้น ตอนนี้โคจรพักองศาพักองศาก็คือถอยหลังอะครับ อันนี้พูดภาษาโหรนะ ภาษาโหรเขาเรียกว่าถอยหลังนะจริงๆดาวไม่มีถอยหลังหรอกมันอัตราวงโคจร ระหว่างโลกกับดาวเสาร์มันเหลื่อมกัน อัตราวงมันต้องมีดาวอาทิตย์เข้ามาเกี่ยวด้วย ดาวอาทิตย์โลกและดาวดวงนั้นอัตราโคจรมันเหลื่อมกันพอเหลื่อมกันปุ๊บ มันไม่เท่ากันมันเหมือนกับคนขับรถไปในทางเดียวกันน่ะ แล้วความเร็วไม่เท่ากันมันจะไอ้คันไอ้คันที่ช้ากว่ามันจะเหมือนกับมันถอยหลังถ้าเรามองจากคันที่เร็วกว่าถูกไหม เหมือนเราขับตีมาคู่กันน่ะ อ่าขับตีมาคู่กันความเร็วเท่ากันน่ะอยู่ๆอีกคันนึงมันผ่อนคันเร่งอ่ะมันก็คือเหมือนถอยหลังไงเพราะเรามองจากอะไรเรามองจากโลก ใช่ไหมเรามองจากรถที่เรานั่งอยู่เนี่ย มันเหมือนถอยหลัง เขาแค่ถอดเขาเรียกว่าอะไรลดความเร็วลงแค่นั้นเอง เออเนี่ยก็ความหมายของ ครูบาอาจารย์เขาบอกไว้ดีแล้วให้เข้าใจง่ายๆนะไม่ต้องแบบ เขาเรียกว่าอะไรโอ้มันวิทยาศาสตร์ไม่มีหรอกดาวถอยหลังเข้าใจ พี่ แต่ครูบาอาจารย์สมัยก่อนเขาอธิบาย สิ่งที่มันเป็นวิทยาศาสตร์แบบเขาเรียกว่าให้คนทั่วไปเข้าใจอ่ะไอ้ดาวคุณถอยหลังอยู่นะมันก็คำว่าถอยหลังก็แปลว่าอะไรก็มันก็ไม่ก้าวหน้าไง ก็นี่ไงเข้าใจไหมเออฉะนั้นการงานเป็นไงมันอยู่ในเกณฑ์ประสบผลสำเร็จ แต่มันยังไม่ก้าวหน้าเท่าที่ควร อัตราคือดาวเสาร์เนี่ยมันช้าอยู่แล้วนะ ย้ายราศีทีก็สองปีครึ่งนะถึงจะย้ายทีแล้วนี่เดินช้าไม่พอยังเดินถอยหลังอีกเว้ยพระคุณเอ้ยนะ งั้นลัคนาราศีเมษมันก็อึดอัดอึดอัดมาตั้งแต่มิถุนาเป็นต้นที่ผ่านมาเนี่ย แต่ เดือนพฤศจิกายน สิ่งนั้นจะหมดไปเพราะดาวเสาร์นั้นไซจะขยับเดินหน้าครับในเดือนพฤศจิกายนก็แปลว่า กัมมลาภะการงานสำเร็จสำเร็จแบบเดินหน้าโอ้โห สวยพี่สวย จริงๆเสาร์ดูดีนะในในเดือนนี้เพราะว่าอยู่ในอาณาเขตของเทวีฤกษ์เนี่ยอยู่ในอาณาเขตของเทวีฤกษ์สวยงามครับใช้ได้ งั้น ดวงยังปังนะ นะเห็นคนโพสต์เฟซกันบอกโอ้ยราศีเมษทำไมเดือนนี้แย่จังดูช่องนั้นช่องนี้ดูโพสต์เฟซบุ๊กนั้นโพสต์เฟซบุ๊กนี้ราศีเมษแย่อ่ะมันมันก็พอสมควรอ่ะมันก็เพราะเนี่ยดาวดาวมรณะไงใครที่เขาทายกันแบบ มองผ่านๆ ทายแบบตื้นตื้น เขาก็แหมเห็นดาวตกมรณะเยอะก็ ทายเสียไว้ก่อนนี่ใช่ไหมเออ แล้วดูสิดาวนี้มันแหมจันทร์เนี่ยสองวันครึ่ง พุธเนี่ยเดี๋ยวจะไปแล้ว นะอาทิตย์เนี่ยกลางเดือนธันวาก็ไปแล้ว เกตก็ปลายเดือนธันวาก็ไปแล้ว ใช่ไหม เพียงแต่มันมาลุมมาตรงเนี้ย แต่ดาวใหญ่ๆเนี่ยพฤหัสเนี่ยปีนึง เสาร์เนี่ยสองปีครึ่งครับอยู่ตรงเนี้ย เห็นไหมอันนี้มันส่งผล ชัดเจนยาวนานกว่าอย่าไปกลัว อ่ะที่สำคัญที่สุดคือดาวประจำตัวของท่านคือดาวพระอังคารเห็นไหมดาวพระอังคารอย่าลืมสิเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวจะบอกให้ลัคนาราศีเมษ ไอ้ภพมรณะของท่านเนี่ยนะไอ้ที่ดาวมากองอยู่ว่าแย่ๆเนี่ยนะ มันเป็นบ้านของใครบ้านของดาวอังคารซึ่งเป็น ดาวประจำตัวท่านเท่ากับมันตกมรณะก็จริงแต่มันยังอยู่ในอาณาเขต อยู่ในเขตอำนาจของท่านเข้าใจไหม ไม่เสีย แล้วเราไปดูตำแหน่งดาวอังคารที่อยู่ตรงเนี้ย นะ อังคารอยู่ในราศีกรกฎอ่ะถ้าทายกันแบบพื้นฐานอ๋อดีอีกอย่างหนึ่งที่เขาคงทายว่าลัคนาราศีเมษดวงตก เพราะอะไรเพราะดาวอังคารอยู่ในกรกฎเขามองว่าเป็นนิด นิด นิดตรงข้ามกับอุดอุดแปลว่าสูงส่งนิดแปลว่าต่ำต้อย จริงๆมันไม่ใช่เรื่องของความต่ำต้อยครับ ดาวนิดเนี่ยมันคือดาวที่โคจรมาใกล้โลก โคจรมาใกล้โลก พอมันใกล้เนี่ย มันเหมือนคนสายตา สายตายาวอ่ะ เข้าใจไหม มันเหมือนคนสายตายาวอ่ะอะไรที่มันมันอยู่ใกล้เกินไปมองไม่เห็น มันต้องถอยออก <laughs> เข้าใจไหม นี่ผมก็ ผมก็สายตายาวแล้วนะอายุ เออสี่สิบปลายๆแล้ว <laughs> จะขึ้น จะไปเขาเรียกว่าห้าแยกปากเกร็ดเลยนะตอนนี้อยู่อยู่เขาเรียกว่าหลักสี่สแควร์แล้วนะหลักสี่สแควร์ไปปลายแล้วนะกำลังจะเลี้ยวออกแจ้งวัฒนะแล้วไปห้าแยกแล้วนะจะไปห้าแยกปากเกร็ดแล้วนะ เนี่ย มัน มันอาการของคนสายตายาวอ่ะ คือดาวดาวที่เป็นนิดอ่ะก็คือมันมาอยู่ใกล้จนเกินไปพออยู่ใกล้เกินไปมันมองไม่ออกมันมองไม่ถนัดมันต้องทางออกไป นั่นแหละเขาว่าไม่ดีตรงนี้แหละคือดาวนิดมันเป็นดาวที่มาโคจรใกล้โลกพอโคจรใกล้เกินไปเนี่ย แรงดึงดูดอ่ะ เข้าใจไหมทุกอย่างมันต้องมีระยะห่างมันต้องมีเรโชของมันถูกไหม มีเรโชที่สามารถที่จะมีพละกำลังในการ ดึงดูด อันนี้แบบวิทยาศาสตร์นะ อ่าและในแบบความเชื่อก็คือถ้าดาวมันอยู่ในระยะที่มันสัมพันธ์มุมสัมพันธ์กันพอดีเนี่ยมันก็จะส่งผลดีต่อดวงชะตานี่ก็เป็นอีกเป็นเรื่องของความเชื่อในระบบโหราศาสตร์โดยใช้ดาราศาสตร์ มาทำนายเข้าใจไหม อ่าทีนี้สำหรับผมเนี่ยนะ ก็ดันเรียนเยอะเรียนรู้เยอะก็เรียนไปเรียนมาก็อังคารที่อยู่ตรงนี้มันไม่ได้แปลว่าไม่ดีไง ถ้าโหราศาสตร์พื้นฐานเนี่ยเวลาผมสอนโหราศาสตร์พื้นฐานผมก็ต้องบอกว่าอังคารอยู่ตรงนี้ได้ตำแหน่งนิดแปลว่าต่ำต้อยเนี่ยค่ะ ทายไปเลยลัคนาราศีเมษโอ้โหดวงชะตาตอนนี้มันมันต่ำต้อยเสียเหลือเกินเพราะดาวประจำตัวไม่มีแรง อ่ะทายถูกไหมถูก แต่ถูกแบบ พื้นฐานนะ อ่ะถูกแบบพื้นฐาน ทีนี้ดาวอังคารเนี่ยหนึ่งนะเป็นดาวธาตุลมใช่ไหมราศีกรกฎเนี่ยราศีเป็นราศีแม่ธาตุน้ำแม่ธาตุน้ำนะครับดาวอังคารเนี่ย ผมสังเกตละผมเชื่อทฤษฎีนี้ที่ว่าดาวเนี่ยไม่ว่าดวงใดก็ตาม ถ้าอยู่แกนทวารของราศี แกนทวารคืออะไรราศีเมษ ราศีกรกฎราศีตุลราศีมังกรเนี่ยต่อให้มีมาตรฐานต่ำเตี้ยเรี่ยดินเพียงใด มักจะโดดเด่น ไม่เสียหาย เพราะนี่คือราศีแกนทวารครับ งั้นดาวอังคารตรงนี้เฮ้ยเป็นนิดก็เป็นไปดิ อย่างดาวอาทิตย์เป็นนิดเนี่ยอยู่ที่ราศีตุลเนี่ย เนี่ยก่อนที่ดาว อาทิตย์จะย้ายเนี่ยอยู่ราศีตุลเนี่ย ใครที่อาทิตย์อยู่ราศีตุลเนี่ยเขาบอกว่าเป็นคนต่ำต้อยไงต่ำต้อยเกียรติยศ คุณไปดูนะ ผมดูดวงนายพลมาหลายคนแล้วนะดาวอาทิตย์เป็นนิดทั้งนั้นนะ คือคำว่าอาทิตย์เป็นนิดไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่มีโอกาสได้ดิบได้ดีนะไม่ใช่นะ เพียงแต่ว่าคุณอาจจะไม่ได้เป็น เบอร์หนึ่งอาจจะไม่ได้เป็น ผบ.ไม่ได้เป็นแม่ทัพไม่ได้เป็นจอมทัพอะแต่ถ้าเกิดตำแหน่งแบบ นายพลอะไรพวกนี้ ไม่ใช่ว่าไม่มีสิทธิ์ มี ผมเจอเยอะ ส่วนใหญ่จะประมาณพลตรีอ่ะ <laughs> อ่ะ มันก็ตรงไง แต่ถามว่า เฮ้ย อาทิตย์เป็นนิด ก็คือต่ำต้อยด้อยวาสนาอย่างเงี้ยเหรอ เป็นถึงพลตรีได้นี่ต่ำต้อยวาสด้อยวาสนาเหรอ ใช่ไหม เออ มันไม่ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ อ่า แล้วผมเห็นดวงอาทิตย์เป็นอุดอะ เป็นหมู่เป็นจ่าก็เยอะแยะ มันไม่เกี่ยวกันนะครับ แต่เนี่ย ฉะนั้นดาวแกนทวารเนี่ย ผมว่าหนึ่งดูดี สอง ผมก็ค้นไปอีกว่าอังคารที่อยู่ตรงนี้มันได้ตำแหน่งมหัตถกรรมโกลาฤกษ์ มหัตถะแปลว่าเศรษฐี กรรมคือการกระทำ โกลาฤกษ์ก็ วุ่นวายแบบงงๆ เซอร์ไพรส์อะ มายังไงวะ ฉะนั้น มหัตถกรรมโกลาฤกษ์มันจะเกิดผลดีต่อดวงชะตาต่อเมื่อคุณขยัน คุณทำอะไรก็ตามเนี่ย คุณไม่ต้องไปทำอะไรแหวกแนวแปลกใหม่ คุณทำสิ่งที่ท่านคุณทำอยู่ ทำไปเรื่อยๆ ก้มหน้าก้มตาทำไป แต่เดี๋ยวมันจะมีโชคเข้ามาแบบประหลาด แล้วโชคเนี่ย มันก็จะมาแบบ มันจะเกี่ยวกับงานที่ทำหรือไม่เกี่ยวก็ได้ มันมาแบบงงๆ แต่ตรงเนี้ยดี ไม่ต้องกลัวนะครับ แถมอังคารยังตีโกนกับราหูด้วย เออ สวยนะ สวย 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 เนี่ย พลัง มีพลัง ไม่ต้องกลัว ไม่ใช่ไม่มีพลัง มีเลยแหละ แข็งเลยแหละ นะ สำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะครับ ในเดือนพฤศจิกายน ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ใส่กระดิ่งนะครับ ถูกอกถูกใจคำทำนาย เลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟได้ อันเดี๋ยวสรุปอีกทีนะ อ่ะ คิว อาร์ Code หรือว่า เบอร์นี้ หรือไม่ก็สนับสนุนอาหารแมวซะหน่อยนะ ข้างล่าง <laughs> ไม่รู้จะขายอะไรจริงๆนะ จะขายอะไรแพงๆก็นะ กระดากใจ แล้วเราก็ไม่ใช่ เอ่อ คนที่แบบชอบที่ต้องมาขายความเชื่อเครื่องรางของขลังอะไรซะด้วยนะ ก็เอานี่แหละอาหารแมวนะ ใครเลี้ยงแมวก็สนับสนุนกันหน่อยแล้วกัน ดวงชะตาพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลัคนาราศีเมษครับ กายพร้อมใจพร้อมดวงเฮงปังรวย ดีนะ สรุปแล้วดีนะเมษนะ โอเคนะ แต่ต้องสู้หน่อยต้องเหนื่อยหน่อย ขอให้โชคดีครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ